โอ้ยขุดต้นมะเขือนี่มัน มันยากกว่าต้นพริก ต้องเล็งไป งัดขึ้น จริงๆไม่อยากปลูกมะเขือเยอะนะ เดี๋ยวปีหน้าดูกัน มันลำบากตอนขุดออก พริกยังไม่เท่าไหร่ ยิ่งดินงามต้นก็งามเนี่ยมะเขือ อือ โอ้ย ขุดตัวนี้ออกแล้วก็รื้อพลาสติก ต้องดู ดูก่อน ไม่ได้ ต้องหัน หันด้านนี้ อืม จอบญี่ปุ่นถ้าเป็นจอบ บางๆน่ะ จะขุดรากต้นไม้ไม่ได้นะพัง บิ้น มีจอบเฉพาะ จอบที่ญี่ปุ่นจะแพงแพงมากเลย อันนี้มันจะหนานิดนึง ราคาประมาณ สามพัน กว่าบาท ต้นนี้ ต้องดู ดูทิศทาง สงสัยต้องมาด้านนี้ แล้วก็มางัดขึ้น
あった際には、行方警察署までご連絡を
ตรงนี้ ถ้าเราเลงดีมันก็จะขึ้นมาดีๆนะ
お願いします。
ถ้าเลงไม่ดีนี่โอ้โห
繰り返して
นาน
お知らせいたします。
ตอนนี้
行方警察署からお知らせします。
เสียงตามสาย
本日、
ที่เทศบาล
行方市内において、
อืม
電気工事業者をかたる
อืม
不審な電話が多数かかってきています。
不審な電話があった際には、行方警察署までご連絡を
อืม ยาวเหมือนกัน
お願いします。
ฝุ่นฝุ่นใบไอ้
以上、
มะเขือก็คุ้ง
防災行方。
แพ้ จาม แล้วขุดดินขึ้น ขุดดินตรงนี้ออก มันจะมีปัญหาตอนรื้อเนี่ยพลาสติกไม่ให้มันขาด ถ้าขาดไม่ค่อยดี มันเก็บลำบาก